นี่มีอาปากหรืออะไร ดีหนาวหนาว นี่มารอดูเครื่องบิน โคตรเย็นเลย ได้ยินหมาฉันก็แบบเดิม มาแล้วเธอมาแล้ว เอวี่เห็นไหมเอวี่เห็นไหม เอวี่รู้เรื่องไหมเนี่ย เอวี่ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องอะไรวะเนี่ย เอวี่รู้เรื่องเปล่าอะไรมา ฮะ ต้นไม้คริสต์มาสไงลูก เขาบินผ่านไปแล้ว เออ บินผ่านไปแล้ว โอ้ย โอ้ย nu får du det leksak.
Nu kryper du och kommer till mig. Vad duktig.
เอ้ยดึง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 ท่าเน่ บาย Kom igen. Kom igen. อยู่ Gå nu. Gå det.
Åke har kommit in i huset. Han är 2,20 hög. Och han ska få fina kläder snart.
Ja. Oj, oj, oj.
ขึ้นจากเอวก่อน ขึ้นมาข้างบนแล้วมันจะ หลวม มันจะคับตรงเอวแม่ใส่ไปปารีสตอนที่เราไปกินส้มตำร้านไทย
Jag tror att det är en riktig liten sötnos där. Ja. Ja. Prata. Lek med mig, säger hon. Ja.
Ska pussa den.
Ja.
Jag ska pussa den. ยังไงเอวิ อะไรสาม อ่ะทำไงทำไง ไหนเล่นดูสิลองเล่นดูสิ แล้วทำยังไงล่ะเนี่ย เล่นยังไงลูก Mune.
Va?
Säg, man använder ändå.
Ja, det är bra att torka munnen med.
Har vi Henrik just nu då?
ถั่ว ดี โอเค มีคนชอบโทรศัพท์มากเลยดูดิ โอ้โห คลานมาเร็วปุ๊บปุ๊บ อ่ะ เปลี่ยนทาง เปลี่ยนทางดูสิ มาไหม มาไหม
Snart är vi färdiga. Jag håller på att göra sig fin för kvällen.
โอเค
Jag ska ta och stänga då.
ทำอะไร ว้าย โอ้ย ลำบาก ลำบาก เขาแชมป์ปะ
Det för dig.
ตัวหนึ่ง โอ้โห นอนรอเลย นอนรอตรงบันไดเลย ฮะ ดูมันมองเราดู ทางนู้นก็เล่นอยู่ ทางนู้นเล่นอยู่ ดี ดีค่ะทุกคน ใครมีวิธีจับฝึกลูกนั่งมั่ง ฮะ <laughs> นี่ 5 เดือนแล้ว อยากลองจับเขาฝึกดูอีก 2 อาทิตย์ อาทิตย์หน้าก็ 6 เดือนแล้วเนี่ย ทำไงอ่ะ อันนี้ก็โอเคมั้ง ใช่ไหม หลังค่อมเลย ปี้
Vilket vapen är det här? Vänta, du får inte se namn. Vilket vapen är det där?
มัมมัม มัมมัมแล้ว
STG 44 under andra världskriget.
อิ่มแล้ว ไม่กิน หรือว่าใหญ่ไป ใหญ่ไป ว่าใหญ่ไปแน่เลย
De hade k-pista också.
โอ้ย โอ้ย
Alla hade
นอนไหมลูก เอ๊ะ นอนไหม ตายแล้ว มันไม่ง่วง เออ อืม อืม อ่ะยังไง เอ๊ะ Good morning ค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพาลูกไปหา เขาเรียกว่าอะไร หมอ ที่ไม่ใช่หมอ เออ ด็อกเตอร์นั่นแหละ วันนี้เจอด็อกเตอร์นะคะ ไม่ใช่แค่ผู้ปรึกษาเด็ก ผู้ดูแลเด็ก ก็ตอนนี้9 โมง 20แล้ว ก็ไปแปรงฟันเสร็จแล้ว ข้างนอกก็คือ snow มาก หิมะตกแกตอนกลางคืน แล้วก็หมานะคะ ห้องรกนิดนึงเพราะว่ายังไม่ได้เก็บเลย นี่ มามีกับลูกเล็กนอนล่างนะคะ กันเขาตกเตียงเพราะเขาตกไปแล้วรอบหนึ่ง ห่างไปแค่เสี้ยววินาทีหากลิ้งตกได้เลย แบบว่าก็คือเมื่อวานนี้นะคะเขาตกไปเมื่อวานนี้ก็วันนี้ก็เลยจะพอดีมีนัดกับหมออีกที เอ้ย มีนัดกับหมอ ก็โอเค เหมาะเจาะว่าจะถามเขาเหมือนกันว่า ลูกตกเตียงแล้วเป็นอะไรหรือเปล่า แต่อาการลูกปกติดีนะคะ เตียงก็สูงเหนือเข่าอยู่ด้วยเธอ ครึ่งขา โอเคทุกคน เดี๋ยวจะไปแต่งหน้าเบาๆ แล้วก็เตรียมตัวออกกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โอ้ ทำไมพังปากกามัน ปากกามันขาวอะ งง แป๊บนึงนะทุกคน นี่ เสร็จแล้ว เตรียมตัวจะไปแล้ว ยังมีหมาเห่า หมาเห่า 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 เริ่มไปแล้วค่ะ ออกเดินทางค่ะ โชคดีที่มีแฟนดีนะคะ เขาจะขัดน้ำคงน้ำแข็งอะไรนี้ไว้ให้นะคะ เขาแบบว่าดูแลรถตัวเองมากเลย เขาไม่อยากให้เราทำ เขากลัวเราทำรถเขาพัง <laughs> เขาก็เลยขูดน้ำแข็งให้เราเอง โอเคทุกคน เดี๋ยวไปถึงนู้นอาจจะถ่ายให้ เดี๋ยวก็ไม่ถ่ายก็ไม่รู้ เพราะว่าไม่มีเวลา รถบัสมาอีก ไม่ชอบเลยเวลาเจอกับรถบัสอะ อันนี้ใช้แบบว่าที่กันในแดดไม่ได้อะ เพราะว่าเราเป็นคนตัวเล็กอะ เป็นคนตัวเตี้ย โอเคทุกคน เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ โอ้ยโยยโยย สภาพการขับรถวันนี้นะ น้ำแข็งค่ะ น้ำแข็ง เอ้ย ไม่ใช่สิ snow นะ น้ำแข็งอะไร เขาเรียกว่าอะไรภาษาไทย ฉันเรียกว่าน้ำหิมะแล้วกัน ก็คือไอสถานที่เด็กอะ โรงพยาบาลเด็กก็คือใกล้มาก ขับรถประมาณ 5 นาที แต่สายทุกรอบเลยไม่รู้เป็นไร เสร็จแล้วค่ะ หาหมอเสร็จแล้ว บอกว่าทุกอย่างโอเค ตกเตียงเมื่อวานไม่เป็นอะไรมาก เดี๋ยวขับรถกลับบ้านกันนะคะตอนนี้ เอ้ย หลังจากกินนมละ ทำไมแสงโทรศัพท์มันแปลกๆวะ เอ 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 เอ
Och samtal nummer 12 är Daniel.
Hej, hej.
Var det Saltsjöbaden?
Jajamensan.
เอ เอ เอ
Vräker ner, va?
Ja, helt underbart vinterlandskap här.
Och du känner dig snabbtänkt idag?
เงียบแล้ว
Oh, ja.
เมื่อกี้ร้องใหญ่เลย แต่เงียบแล้ว
Här kommer din fråga då.
งงมาก
Är det skottår i år?
Absolut inte.
มีคนไม่นอนเลย หิ้วไปด้วยเลยนี่ เอ๊ะ หิ้วเลย ทำไมกล้องมันแปลกๆอะวันเนี้ย สีแปลกมาก งง วันนี้ทำต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อน เห็นป่ะไม่รู้ นะคะ มีคนไม่นอน มีคนไม่นอน หิ้วเลย เอ้ย ดูดู เอ๊ะ อะไรลูก แล้วก็หมา <laughs> หมา นี่ดูโต๊ะกินข้าวมีแต่ของเล่นลูก เอ๊ะ อะไรอะไร เออ วันนี้หิมะเริ่มละลายละ เมื่อคืนตกไป หิมะตกไป เนี่ย ทำไมมันแปลกๆ เอ้า ตกอีกแล้ว หิมะตกอีกแล้วทุกคน ดีนะกลับมาบ้านก่อน <laughs> ดูดิ สีมันแปลกๆอะ ไม่รู้เขาทำอะไรอะ วายเลย ออกกล้องเลยเหรอลูก <laughs> อันนี้นะคะ Best seller เราใช้ของ Baby Björn Baby Björn เป็นแบรนด์ของสวีเดนนะคะ ก็จะพาหมาไปเดิน แต่คงไม่พาไปแล้ว หนาว ก็รอลูกหลับ ตอนแรกว่าจะแอบนางไปกิน แต่ตอนนี้นางไม่หลับแล้ว ฉันจะกินยังไงดีอะ ฮะ ว้าย ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ฮะ ดิ้นดุกดิกดุกดิกเลย ไปละ ไปดีกว่า เดี๋ยวกลับมาใหม่ หมาเลยเธอ เมื่อวานนี้มีของมาส่งค่ะ สั่งของเล่นมาให้ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เขาเป็นรถเข็นๆนะ แล้วก็ อันนี้เป็นแบบอะไรไม่รู้ เอ้า หมาก็ไม่ใช่ของเธอ ไหน นี่ A B C D สุดท้ายนี้นะคะ อ๋อ แล้วก็ตอนแรกก็มีตุ๊กตาด้วยอันหนึ่ง ตุ๊กตาอยู่ข้างล่าง ลองมาดูว่า reaction ของลูกเราจะเลือกเล่นอันไหนนะคะ หิมะตกเต็มเลยทุกคน เอ้า
Jag för tankarna till en flygande drake. Men det är ingen bokstavlig drake som avbildas. Istället så antyder de kaotiska, raka penseldragen drakens våldsamma energi och rörelse som fängslar betraktarens fantasi.
Det är som du har kommit in i hodet. Är du huvudbror? Tänk när jag fattat lagt svenska ord. Det är exakt så jag tänkt när jag målat. Perfekt! Hoppas bästa gallerist. Jag är så stolt över dig. Eller hur? Daniel? Ja, titta!
Det vill att
เปรี้ยว โอ้ย เปรี้ยว
Ja.
เหนื่อยละ เหนื่อยละ โอ้ย เหนื่อยละ โอ้ย โอ้ย ตาย ตาย กลัวหัวคว่ำ โอ้ย เอาหัวไปแล้วนะ โอ้ย ตาย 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 ให้ดูหมาฉัน ตื่นแล้ว เนี่ย นี่จะพาเจ้าตัวนี้ไปเดินละ แล้วเราก็จะ เมื่อกี้นี้เพิ่งไปขัดห้องน้ำมานะคะ อันนี้ก็จะว่าจะเอาไอ้พวกลูกบงลูกบอลอะไรของตกแต่งนี่ออกละ ข้างหลังนี้ลูกร้อง นี่นะคะ เพิ่งขัดห้องน้ำเสร็จ ข้างบนก็เสร็จละ ไหนลองสิครับ เดี๋ยวเหลือล้างนะคะ ทิ้งไว้สักพักก่อน เมื่อกี้ล้างออกแล้วมันดูเหมือนแบบ ยังไม่ทั่ว ยังไม่สะอาดจัด เดี๋ยวพาหมาไปเดิน พาหมาไปช้อปปิ้งนิดนึง ดูว่าเขาจะได้อะไรกลับบ้านมานะคะวันนี้ ตอนนี้ไปขโมยของเล่นลูกมาแล้วนะคะ ในปากนั้นน่ะ ขโมยมาแล้ว พาหมาไปเดินแล้วทุกคน ดีนะมีแดดวันนี้ โอ้ สภาพ ดูลูกฉัน โอ้ แคบตุย เอา จะไปกินกับด็อกซี่แล้วเหรอลูก ไม่เอา เยอะ